ก่อนนอน คุณยายก็จะนั่งอย่างนี้แหละจ้ะ อืม กินข้าวอิ่มแล้วนั่งกับนั่งของนางนี่แหละจ้ะ จุมปุอยู่นี่แหละน้องนะ
บ่ใส่แว่นตาเขาคือสิงึดกูอยู่ดอก
เอาใส่ตาดีอยู่ว่ะ บ่ได้ใส่แว่นฮะ งานละเอียดอ่อนนะจ๊ะ
ส่วนวันนี้ค่ะเรามีโอกาสได้ติดต่อกับกลุ่มคนไทยที่รอดชีวิตออกมาได้จากสถานการณ์นี้แต่ก็ยังรอการช่วยเหลืออยู่
จังไดจังวาง
จักแล้วอยู่เฮือนผู้เดียวสิกุ้มบ่ รักษาเจ้าของกุ้มบ่
รักษาแต่ตัวเจ้าของนี่แล้วแนวอื่นยังแม่ม
เอาก็ยาแม่มันก็ยังว่าถามอยู่นี่บ่ได้ถามว่าสิรักษาของกุ้มบ่รักษาตัวเจ้าของกุ้มบ่ได้นี่ถามนี่
โอ้ม
เออ
ผมมันจะได้ใส่
วางสั้นใครอยู่
ออก นอกก็ฮ้อนเขาในเฮือนเฮือน
อืม ห้ามคุยกับไผ
เอา
ห้ามประตูนั่นห้ามเปิดรับผู้นั้นผู้นี้
เชื่อเขาเอื้นเอาเงินย้ายมาเอาเงิน
บ่บ่มีดอกมีแต่เขาสิบีบคอเจ้าหั่นล่ะ
นี่เงินเอาย้ายนี่ห่อเงินเอา
อืม บ่มีผู้ใดมาแจกดอกเงินนั่น
เดี๋ยว
อย่าว่าจักแล้วอย่าว่าเว้าเล่นเว้าอีหลี มีแต่เขาว่ายายนี่อยู่ผู้เดียวบีบคอยายนี่กันนาเขาสิว่างนะ เพราะฉะนั้น ผู้ใดไปผู้ใดมาเอื้นใส่กับทำทาบ่ได้ยินทำทานั่งทาใหญ่อยู่นี่ หิวก็ไปหากินอยู่ครัวนั่น ฮ้อนก็เข้าไปเปิดแอร์นอนฮู้บ่ เวียกนั่นยายสุเฮ็ด บ่อยากได้นำบ่อยากได้เวียกได้งานนำฮู้บ่ ปวนบ่ปากคันเว้าเลี้ยงเวียกเสย
เอากูว่าสิลงไปเก็บดอกผัก
นั่นบ่ต้องไปเก็บ เก็บมาบ่กินไปเก็บให้มันฮ้อนมันเมื่อยหยังมันเหี่ยอยู่หั่น อยากกินจังเก็บบ่อยากกินจังสิไปเก็บ อันเฮ็ดอยู่นี่งมเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดให้ผู้ใดนี่
บอกว่า
เฮ็ดให้ว่า มันสิเอาไปเฮ็ดอีหยังบอกว่า
จับที่กระป๋อง
จับขี้กระป๋อมแล้วมันมาขายให้ไผ
ขายให้ไม่ไง
<laughs> เย็บถุงให้หลานไปอันนั้นข้องกระป๋อมข้องกระป๋อมแล้วหลานก็เสียมาขายให้ยายโอ้ย ว่าปิดตะนายแถวนี้
ขายแล้วก็ปล่อย
อืมปล่อยแล้วมันก็ไปเจ็บจับมาอีก
ดูมามันก็ไปคล้องมาอีก
อืม
ก็มาขายอีก
เออโอ้ยเนาะ